ตามความคืบหน้าเหตุสลดของเด็กชายวัยเพียง สิบ ขวบนะคะ ที่ตัดสินใจกระโดดฆ่าตัวตายลงมาจากคอนโดจนเสียชีวิต ซึ่งในวันนี้ค่ะ ครอบครัวของเด็กคนนี้ก็ไปขอรับศพลูกชายที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ แล้วก็ยืนยันด้วยว่าสาเหตุที่น้องกระโดดลงมานั้นไม่ใช่เกี่ยวกับการน้อยใจครอบครัว แต่เป็นเพราะว่าเครียดแล้วก็ถูกกดดัน ถูกอาจารย์อบรม รวมทั้งยังถูกเพื่อนล้อให้ลาออกจากความเข้าใจผิดนะคะ ว่ามีการขโมยเงินที่บ้านมาโชว์เพื่อน โดยครอบครัวของเด็กชายอายุ สิบ ปี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ที่กระโดดจากคอนโดย่านรัชดาท่าพระลงมาเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา เดินทางมายังสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ ติดต่อขอรับศพลูกชายไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดอนงคาราม ย่านคลองสาน บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ ทางบิดาของเด็กชายวัย สิบ ปีก็ชี้แจงถึงกรณีที่มีการนำเสนอข่าว บอกว่าลูกชายนั้นได้ขโมยเงินของพ่อแม่ไปโรงเรียนจำนวนมาก ว่าไม่ได้เป็นความจริง ยอมรับว่าวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ลูกชายนำเงินไปโรงเรียนกว่า หกพัน บาทจริง แต่เป็นเงินเก็บของน้องที่ช่วยพ่อแม่ขายของได้ และในวันดังกล่าวตัวเองและภรรยาไปรับลูกกลับบ้าน ก็ไม่ได้มีอาจารย์คนใดเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง จนกระทั่งมาถึงวันเกิดเหตุค่ะ ลูกชายอ้างบอกว่าป่วย แล้วก็ไม่ยอมไปโรงเรียน มีอาการเครียดและซึมเศร้า รวมถึงอาเจียนอีกหลายครั้ง และในวันเดียวกันนั้นเองอาจารย์คนหนึ่งก็โทรศัพท์มาเล่าเรื่องราวให้ฟัง ว่ายึดเงินจำนวน หกพัน บาทของลูกชายที่นำไปโรงเรียนเอาไว้ เพราะเข้าใจว่าเป็นเงินที่น่าจะขโมยมาจากพ่อแม่ และลูกชายก็ถูกเพื่อนล้อและแซว ถึงขั้นว่าให้พ่อแม่พามาลาออกจากโรงเรียน พร้อมยอมรับว่าได้ว่ากล่าวตักเตือนลูกชายว่าไม่ควรนำเงินไปโรงเรียนจำนวนมาก โดยที่ไม่ได้บอกพ่อแม่ก่อน และบอกให้ลูกชายไปแต่งตัวเพื่อจะไปรับเงินคืนจากอาจารย์ จากนั้นเดินไปคุยโทรศัพท์เพียงแค่ ห้า นาทีก็เกิดเหตุสลดขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังบอกด้วยนะคะว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจทุกครอบครัว อยากให้ทางโรงเรียนปรับเปลี่ยนการอบรมเด็ก ไม่ให้เด็กเกิดความอับอาย และควรจะแจ้งผู้ปกครองให้รับรู้ปัญหาร่วมฟังการอบรมด้วย ขณะที่นายแพทย์อภิชาติจริยาวิลาส โฆษกกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า สังคมปัจจุบันเป็นยุคที่สื่อออนไลน์เข้าถึงง่ายค่ะ ผู้ปกครองก็ต้องดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดให้มากที่สุด เด็กเล็กๆไม่ควรให้บริโภคสื่อออนไลน์มากเกินไป เพราะมีทั้งคุณทั้งโทษ ถ้าจำเป็นต้องบริโภคก็ควรอยู่กับเด็ก คอยสอนว่าอะไรควรไม่ควร อย่าให้สื่อออนไลน์มาเป็นพ่อแม่แทน เพราะว่าเด็กยังแยกแยะไม่ออก อาจจะตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นก็ได้ค่ะ